ฟินแลนด์แม่
เห็ดเห็ดปวกฝรั่ง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายก
ย่า
จะไม่เหมือนที่นี่หรอก
กอกนะคะ
อ่ามาดูดูเห็ดเนี่ยย่าละดูแล้ว
อ๋อ
ย่าย่าตื่นเต้น
โอ้ ตื่นเต้นกับเห็ด
อันนี้
อัน
เนี่ย
ย่าที่ตื่นเต้น
นี้เห็ดปวกฝรั่งนะตาย
อันนี้เห็ดปวกฝรั่ง
โอ
เออ้
มาบ้านนี้ดูแต่เห็ด
เหรอ
มาวันนั้นดูเห็ด
ตั้งแต่อย่าไปถ่ายเขามากเดี๋ยวมันผิด
อ่า
อ๋อ
บอก
ถ่ายแป๊บแป๊บสามสามวิได้อยู่
ถ่ายถ่ายย่าชี้แล้วก็ข้างหลังเป็นของเขาจะได้ไม่ติด
อ๋อ
สามวิสี่วิได้อยู่
ลิขสิทธิ์ มาดูเมย์ทำงานเป็นหัวเห็ด
โดนแพ็
ทำงาน
นะ
คของ
อืม
ใช่
มาน้องมาดูน้องเมย์ทำงาน โอ้เยอะออเดอร์เยอะไหมเยอะเนาะ
โอ้โห อะไรเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรเนี่ยสีชมพูหวานเนี่ย
สีชมพูหวานแหวว
เหมือนเหมือนเหมือนเจ้าของเลย
อืม
มี
ทำแบบใหม่ออกมาหรือยังคะพี่เหน่งอันนี้น่ะพวงกุญแจ
ยัง ยังอยู่ที่ลาย
มีสามแบบอยู่เลยนะจ๊ะ
ลาย
อ๋อยังมียังมี
ที่สามอยู่
อ๋อ
สามแบบอยู่เลย นี
ประก่อบ
อ๋อ นี่นะคะ แล้วก็มีนี่ ลายเซ็นนะคะ นี่ลุงพลป้าแตน
อ๋อ
แล้วก็กกอกต้องมีต้องมีแบบว่า พี่เหน่งเมเดย์ซะแล้วนี่
ครับ
ยังไม่มี
มีคนบอกแล้วอยากได้ลายเซ็น
ลายเซ็น
ลายเซ็นพี่เหน่งกับเมย์เมย์บอก
เบเบ
นี่
เดี๋ยวเมย์ต้องไปหาเซ็นก่อนนะ
อันนี้จะเป็นรูปพญานาคนะคะ
อ๋อต้องเลือกเป็นรูปพญานาค
อืม
อืม
โอ้โห โต๊ะทำการทำงานนี้เริ่มรกขึ้นทุกวันทุกวันแต่ก่อนนี้โล่ง
ลกขึ้นเลย อะไรนะโลกโอ้ย
วันไม่พอ สบายนอนกิ้งได้
แต่ก่อนนี้โล่ง
ตอนนี้ไม่ได้ละ
อ๋อ
ลกมาก
ลุกมาก
หวานมากอ่ะ อันนี้น่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทปกาวใช่หรือว่า
เทปกาว
เทปกาวนี่หวานมาก
สีชมพูหวานแหวว
สีชมพู
ซื้อแล้วก็โลกสดใส
ใช่ ถ้าใครได้รับนี่ต้องยิ้มก่อนนะเนี่ย
ใช่
มันมันเป็นสีชมพู
โอ้อุ้ยสีชมพู แพ็คผิดเนื้อเนี่ยอ๋อไม่ผิด
นี่มีกลัวแพ็คผิดด้วย
เพราะบางทีเมย์ก็แพ็คขาด
เสียงอะไรมีเสียงเสียงแมวด้วยเหรอ
ข้างหลัง
อ๋อเสียงโต๊ะ
อ๋อ
อยู่ที่
เสียงตัวย่าย่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ของย่าจะแพ็ค
ของแพ็คในนี้อย่างนี้เหรอโอ้ยแม่อันไหนของแม่ค่ะแม่อาชีเขาอันเอง
ใช่
อ๋อให้แม่
แต่ก็ไม่มา
อืม
ชี้ทำ
แม่อาชีทำ
เพราะว่าถ้าย่าทำเดี๋ยวย่าเป็นลม
ย่าทำไม่เป็น
อ๋
ย่าทำไม่เป็น
เพราะออเดอร์ย่าเยอะ
อ
โอ้ยสาธุไม่มีอันนี้หรอกเพราะว่ามันเราอ่านอะไรไม่เป็นอ่านหนังสืออะไรไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็เลยพูดให้เขาส่งเอา
เพราะว่า เพราะว่าเหมือนถ้าตามของ
ขาย ค่ะ เออ
ก็ต้องให้
เออ
ให้ลูกย่า
ใช่
มันวุ่นวาย
ตาม
อ่ามันวุ่นวาย
เนาะ
หลายอย่าง
เรา เราไม่รู้หนังสือด้วยไงเนเราก็เลยไม่รู้ว่าส่งอะไรมาจากไหนโอ้ย่าบอกลำ
ย่าใส่หัวเลย
ลำเออลำลำนี่ก็พอแล้วถ่ายคลิปกับ
โอ้โหลำนี่ก็
ย่าบอกลำ
ลำนี่ก็พอ
พอแล้ว
พอแล้ว
แบ่งงานลำมาให้ค่อยนำเด้อ
ลำ จ้าลำกับถ่ายคลิปนี่ก็พอแล้ว
ฮะ
มันถ้าเอาหนักกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว ความรู้เราน้อย
อืม เนาะเดี๋ยวค่อยจะได้เอ่อหาเวลาลำก็พอแล้ว
อ่าความรู้เราน้อยเอาเอาซ้ำนี้เอาเอาซ้ำนี้ละทำงานอันนี้เอาใช้แรงเอา
อืม
ใช้แรงเอาเอานะ
ย่าเปิดคอร์สสอนทำอาหารภูไทย
อ๋อ
เปิดเปิดคอร์สทำสอนทำอาหารภูไทย เออดีเหมือนกันนะ
ได้จ้ะ ได้
แล้วมีใครอยากจะเรียนไหมล่ะ ต้องถามอะอาหารภูไทยเนาะ
นี่นะ
อาหารภูไทย
มีแขกมาเยี่ยมนะฮะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
จ้าก็ย่าก็ดูนี่แหละเห็ดโอ้เห็ดปลูกต่างประเทศเนาะนี่เนาะ
ใช่นี่มันดอกใหญ่
ย่าก็ดูตั้งนานแล้ว
มา มาแต่ละทีนี่ ดูแต่เห็ดนะ
อืม
เปิดมันเพลินดีนะต่าย
มันเพลิน
อ่า
ใช่
ไม่ต้องคิดอะไรดูแป๊บเดียว
ใช่ เออ
เหมือนเมื่อวานนี้นะ ไปเที่ยว
เนี่ย กดปุ่มแดง
เพลินมาก
อ่ะ
ปุ่มแดง
เพลินมากนะเมื่อวานนี้นะ
ครับ
ไปเที่ยว
อืม
เพิ่งเคยไปจริงๆแหละถ้ำถ้ำผาแดน
เอ้าจริงๆก็อยู่ใกล้ๆของเรานี่เอง
สวยไหมนะต่าย
ใช่ไม่ไปเปลืองตังค์งก
นะ
แล้วก็ไม่มีเวลา ถ้าไม่ได้ทำ YouTube นี่คือไม่มีเวลาว่างเลยนะ ไปอยู่เอ่อสวนไปอยู่ไร่
อืม อืม
ก็เหนื่อยแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างไปแล้ว
สวยสวยมากอยากไปอีก เดี๋ยวชวนน้าเสริมไปคราวหน้า
ครับ
เขามีร้านกาแฟด้วยใช่ไหมนะ
ก็สวย
ใช่ มีร้านกาแฟด้วยข้างบนน่ะเอ่อไปหน้าหนาวน่าจะดีนะ เมื่อวานนี้ไปช่วงเย็นแล้ว เมื่อวานนี้ไปช่วงเย็นแล้วพอดีมันร่ม
ครับ
มันห่มแหน่จังหน่อย มันไม่ร้อนแดดไม่ร้อน
มันจะได้ยินเสียงแควกแควกไหม
เดี๋ยวว่า ได้ยิน
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าอาจจะไม่ชัดเท่าของพี่เหน่ง
ไม่เป็นไร
เออของพี่เด็กอาจจะ
มันดูดเลยเดียว
ใช่เพราะพี่เหน่งใช้ใช้ไมค์
อืมไม่เป็นไร
ไปกับ
ไปกับน้าฝน
อ่า น้ำฝน
ไปกับน้าฝนยายสมควรหนีเที่ยวเมื่อวานนี้สามคน
อืม
เขาไปเขาไปเขาเขาไปตามเพิ่นย่า
หนีเที่ยวหนีเที่ยว
อ่า
แม่เมื่อวานนี้ย่าติดลำเมื่อวานนี้ย่าติด
ย่าย่าไม่ทัน ย่า
ย่าติดลำ
ลำ
ย่าไม่ทันแล้วก็ย่าติดลำด้วย
ย่าติดธุรกิจ
จ้าติดลำเมื่อวาน
ติดลำติดธุรกิจ
ติดธุรกิจ
ติดธุรกิจ
ติดธุรกิจติดธุรกิจ
ติดลำเขาพอดีเข้ามาจากอุบลเขาจะกลับเนี่ยเขาเลยไม่เข้าไม่อันนี้
อืมเขาเลยไม่ได้รอเนาะเดี๋ยวมันค่ำ
สี่โมงกว่าอ่าไม่ได้รอ เดี๋ยวมันค่ำเขาก็จะกลับแล้วลำเสร็จเขาก็กลับ
อ๋อเจ้าภาพก็มาเหรอครับเมื่อวาน
เจ้าภาพมา เจ้าภาพก็ลำด้วย
เจ้าภาพ เจ้าภาพก็ลำ
อ๋อมีน่าผมเห็นเอ๊ะใคร FC มาลำ
อ
นึกว่าเขา
ืม
เจ้า
ผ่านมา
ไม่เขาเขาบน
บนว่ายังไงไม่อยาก
บนบนเมื่อวานนี้เขาบนว่าเขาเขาได้แล้วเขาสำเร็จนี่แหละ แล้วเขาก็เลย
ได้สิ่งที่เขาต้องไอสิ่งที่เขามาบนเนาะ
อ่า สิ่งที่เขามาบนแล้วก็เลยพาให้พาแก้ เขาก็ทั้งสองเลยทั้งทั้งสองเลยทั้งทั้งผัวทั้งเมียเลยเขาลำด้วยเมื่อ
อ๋อ
อืม
วานนี้เขาเขาได้งานงานเขานั่นแหละ
อืม อื ม
งานเข้าเนี่ยงานได้งานได้งานไปเรื่อยๆนี่แหละ
อ๋
ครับ
เขาประสบความสำเร็จ
อ
อืม
เรื่องการงาน
อืม
เขาก็เลยเขาก็เลยนี่เลย
แล้ววันนี้มีรำอีกไหมย่า
มาแล้ว วันนี้ก็ที่ติดต่อกับน้าต่ายมานี่แหละ
อ๋อ
ที่ยายนี่แหละที่นี่แหละดูก่อนว่าเขาจะ
จะให้รำ
อืม
กี่คนเนาะ
จ้าก็ให้ให้รำกี่คน
อืม
วันนี้ วันนี้ย่าจะไปไหนต่อไหมเนี่ย
วันนี้วะวันนี้เหรอ
ว่างไหม ใช่
ก็ถ่ายคลิปเลาะเละนี่แหละ
<laughs>
เลาะเละแถวนี้แหละ
ถ่ายคลิปรอเลย รอแถวนี้
ถ่ายคลิปเลาะแถวแถวนี้แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปถ่ายไอ้คลิปเอ่อแอชิดตั้งแต่
อ่า แอชิดแอชิดทำอะไร
ตั้งแต่วันน้ำท่วมยังไม่ได้ไปสัมภาษณ์เลย รถจะเข้าไอ้น้ำจะเข้ารถน่ะ
เออ
อืม
เออ
อืม
ยังไม่เห็นแกเลยนะ เพราะยังยังไม่
ชิดไปไหนแล้วชิดไปกับลุง
คิดไป
ว่าง
แล้วบอก
กับลุง
ไปกันลุง
อ๋อ
เอา
เอาขยะไป
จัดการขยะการขยะ
ไปไอ้รีไซเคิลไปให้เขาคัดแยกขยะ
เออ
เดี๋ยวยังไง
อืมอืม
ฝาก
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะ แล้วก็
เอายังขายอยู่บ่
ขายอยู่ขายอยู่อันความงกยังมีอยู่ อย่าลืมนะคะ
แต่เขา
TP Skin แล้วก็กาแฟกกอกนะคะ แล้วก็ลูทินแซดนะคะ ผลิตภัณฑ์ลูทินแซด by มั่งมีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชามาดิพีทนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ของมาดิพีท by รัชนีนะคะ
อืม
ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะ น้าต่ายกกอกนะคะ
อ่า
นี่เดี๋ยวจะ อะไรนะเขาเรียกว่าจะจะไอจำบ่ได้แล้ว
เว้ยวันนี้เอ่อสาวกไอ้ซัมซุงโน้ตมาด้วยมีสองคน
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดระบบให้เดี๋ยวจะเปิดระบบให้
ค่ะจ้าจ้า
เห็นของป้า เห็นของ
เออเห็นหรือ
จ้า
ป้าแล้ว
ยังครับ
เห็นของป้าแล้วเมื่อคืนนี้
โอเคไหม
โอเคอยู่
โอเคเพราะว่า
จะได้เห็นหน้าเราด้วย
ใช่เวลาเราถ่ายไปเนี่ยเราจะได้เห็นหน้าเราแล้วก็เห็นหน้าข้างหน้าด้วย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เวลาเราพูดไปเนี่ยบางที FC เขาเห็นแต่ข้างหน้า
เผื่อย่าอยากพูด
เผื่อ
อ๋อ
อืม
ย่าอยากพูดใส่กล้องแล้วก็ถ่ายไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
มันจะเพิ่มเขาเรียก
อ๋ออ๋อนี่เห็น
อ๋อ
ว่าป
แล้วบ่
อ๋อยังบ่ได้แล้วอยากเห็นอยาก
เขาจะเพิ่ม
อ่
เห็น
ปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้น
า
อ๋อจ้า
เออ
อืม
จ้าอ่าดีดี
ได้
เดี๋ยวถือกล้องให้หน่อย
ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ
อ่ะเอาของไทยก่อน
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ
จ้าก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
มาพอดีเลยเดี๋ยวเปิด
คะบ๊ายบาย
ย่าก็
เปิดอาวุธลับให้.